ไม่ได้เจ้าชู้ก็ต้องหลายใจ ไม่อยากหวั่นไหว ก็ต้องหวั่น นั่นน่ารักไม่โดนใจนั่นใสๆอะไรกัน ใครจะทนไหว ไอเราก็แค่บังเอิญชอบมองให้พอชุ่มชื้นกับหัวใจ แต่เล่นน่ารักน่าเอาใจใส่ สดใสกันทุกคน จะมองทางซ้ายก็เข้าตา จะมองทางขวาโอ้ยก็โดน อุตส่าห์ไม่ซุกนะ ยิ่งสน มาจ้างให้ทนก็ทนไม่ไหว ก็ถูกใจอีกแล้วมันอดไม่ไหวใจแตกอีกแล้ว สกัดยังไงก็เอาไม่อยู่ควบคุมไม่อยู่ มันโอ้โห ซะทุกรายบาดใจอีกแล้วมันหลบไม่พ้นใจหล่นอีกแล้ว ขนาดไกลๆมือไม้ก็สั่น ก็มันจะละลาย ถ้าหากละอายใจ ได้ไหมช่วยไปน่ารักไกลๆหน่อย ก็คงต้องรับว่าใจง่ายไปความผิดใคร เข้าใจหน่อย นั่นน่ารักไม่โดนใจแล้วไม่ให้นะตาลอยใครจะทนไหว ไอเราก็แค่บังเอิญชอบมองให้พอชุ่มชื้นกับหัวใจ แต่เล่นน่ารักน่าเอาใจใส่ สดใสกันทุกคน จะมองทางซ้ายก็เข้าตา จะมองทางขวาโอ้โอยก็โดน อุตส่าห์ไม่ซุกนะ ยิ่งสน มาจ้างให้ทนก็ทนไม่ไหว ก็ถูกใจอีกแล้วมันอดไม่ไหวใจแตกอีกแล้ว สกัดยังไงก็เอาไม่อยู่ควบคุมไม่อยู่ มันโอ้โห ซะทุกรายบาดใจอีกแล้ว มันหลบไม่พ้นใจหล่นอีกแล้วขนาดไกลๆมือไม้ก็สั่น ก็มันจะละลาย ถ้าหากละอายใจ ได้ไหมช่วยไปน่ารักไกลๆหน่อย มองทางซ้ายก็เข้าตา จะมองทางขวาโอ้โอยก็โดน อุตส่าห์ไม่ซื้อนะ ยิ่งสน มาจ้างให้ทนก็ทนไม่ไหว ก็ถูกใจอีกแล้ว มันอดไม่ไหวใจแตกอีกแล้ว สกัดยังไงก็เอาไม่อยู่ ควบคุมไม่อยู่ มันโอ้โห สะทุกรายบาดใจอีกแล้ว มันหลบไม่พ้นใจหล่นอีกแล้ว ขนาดไกลๆมือไม้ก็สั่น ก็มันจะละลาย ถ้าหากละอายใจ ได้ไหมช่วยไปน่ารักไกลๆหน่อย เอาละค่ะ <laughs> วันนี้มาแบบร่าเริงนิดนึงเนาะ ก็ทุกที ก็เหมือนเดิมค่ะ ปิดท้ายคลิปนะคะ วันนี้สังเกตว่า ก็น่าจะไม่สดซะทีเดียวเนาะ ก็ยังมีไอเทมเล็กๆมาค่ะ ก็นี่ค่ะ ของใหม่นะคะ เพื่อนใหม่ เพื่อนใหม่ของเราเลยสดๆค่ะ แป้งฝุ่นค่ะ จากเมเรสกาตามเคยค่ะ ขายของเนาะ อย่าเพิ่งบ่นกัน อย่าเพิ่งเบื่อ ตัวนี้นะคะ เป็นแป้งฝุ่นนะคะ อ่า Merrezca Perfect Face Powder เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า นะคะ Talcum Free ก็คือไม่มีแร่ทัลคัม ไม่มีน้ำหอม ไม่มีกลิ่น อยู่ได้ เกือบตลอดวัน แทบไม่มีเหงื่อเลย ตอนนี้นะคะ ใส่ตั้งแต่เช้าแล้ว ราคาก็เดี๋ยวก็คุยกันหลังไมค์แล้วกันนะคะ คนไหนสนใจ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ อาจจะเหมือน <laughs> ตัวตลกไปนิดนึงเนาะ แต่ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เด็กๆ ทั้งหลายที่อุตส่าห์ดูจนจบคลิป คราวหน้าจะมีไอเทมอะไรมาแนะนำนะคะ ก็ บางทีก็ยังไม่หมดอะเนาะ ก็คือถ้าคนไหนมีข้อสงสัยปัญหาอะไรนะคะ สำหรับ Merrezca ตัวนี้นะคะ แพ็กเกจใหม่ สีแดงเหมือนเดิม นะคะ สามสิบ กรัม ดียังไง ถามคนใช้ ถามคนใช้เอง มาตอบให้หลังไมค์ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ติดตามได้ที่ YouTube ค่ะ Channel Metika Mawiloes คือ ชื่อเหมือนชื่อในเฟซนะคะ ติดตามได้ไปกด Subscribe เอ้ย ไม่ใช่สิ Subscribe ได้ที่ Channel ได้เลยนะคะ เจอกันใหม่ วันนี้ไปก่อน เจอกันใหม่วันหน้า มาพร้อมกับไอเทมของ Merezkka แน่นอน วันนี้ไปก่อน สวัสดีใจเจียน Goodbye.